สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถทำเงินทำงานมาฝากนะครับ กับ Mitsubishi triton นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ตอนเดียวตู้ทึบครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ มือเดียวป้ายแดง ใช้งานแค่ 110,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ ติดแก๊ส LPG ครับ ประหยัดสุดๆครับ 147,000 บาทนะครับ ใครจะผ่อนเอาไปใช้งานนะครับ 4,000 บาทโดยประมาณนะครับ เครดิตดีนะครับ จัดได้เลยครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์มากๆครับ โทรเจรจาได้เลยนะครับ รถอยู่ที่จตุจักรนะครับ ย่านนั้น เน้นให้ไปดูรถทดลองขับ หรือใครชอบนะครับ ไปขับดูนะครับ จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแน่นอนนะครับ คันนี้การันตีการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับ รถเช็คและคัดสภาพสวยๆนะครับ มือเดียวป้ายแดงเนียนๆครับ ไมล์แท้นะครับ 114,000 กิโลเมตรประมาณนั้นนะครับ สภาพภายในโดยรวมสวยสะอาด เอาไปใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องไปวนหาที่ซ่อมนะครับ รถเช็คงานมาแล้วครับ เข้าศูนย์ทุกระยะครับ การันตี สวยสมบูรณ์ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถทำงานนะครับ คันนี้ก็ซื้อไปก็เข้าร่วมบริษัทขนส่งได้เลยครับ ส่ง Delivery นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือพัสดุก็มีครับ เขาก็ใช้ตู้ทึบกันเยอะนะครับ และส่วนมากก็จะเน้นเอาสีขาวซะด้วยนะครับ ลองสังเกตดูได้นะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์ครับ ไม่ต้องไปตีตู้ ไม่ต้องไปทำตู้เองนะครับ คุ้มแน่นอน จัดทรงไว้ให้ครับ พร้อมบรรทุกหนักเลยครับ แม็กหน้าแม็กหลังครับ พร้อมครับ ลองชมดูก่อนนะครับ จะสวยถูกใจเข้าตาใครบ้างหรือไม่นะครับ โทรเจรจาแจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ รถอยู่ที่จตุจักรนะครับสำหรับไททันนะครับ รู้กันดีอยู่แล้วว่าเป็นรถสายกระบะที่อึดถึกทน ใครที่กำลังเล็งหารถเอาไปทำงานนะครับ คันนี้ประหยัดแน่นอน เหลือเงินเก็บเยอะครับ ติดแก๊ส LPG ก็ปล่อยไปครับ เป็นรถทำงานนะครับ ชมดูได้คิดดูได้คำนวณดูก่อนนะครับ ว่าคุ้มกับการนำไปใช้ทำงานหรือไม่นะครับ แต่ที่แน่นอนคืองานเยอะมากๆนะครับสำหรับตู้ทึบ ก็นำมาฝากนะครับ ชมเช็คดูรถนะครับ เผื่อใครจะถูกใจนำไปต่อยอดเอาไปสร้างอาชีพได้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิก ได้เรียนรู้สภาพแล้วก็ดูในส่วนของงบประมาณไปด้วยกันนะครับ ว่าประมาณนี้จะคุ้มกับ ความต้องการและการนำไปใช้งานของสมาชิกหรือไม่นะครับสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านำเสนอนะครับ การเช็ครถคัดรถเป็นส่วนหนึ่งของช่องนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ การันตีสภาพคันนี้นะครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอนะครับ คืนเงินแถมเงินค่าตกใจให้เลยครับ เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ รถสวยๆหน้าเดิมๆ นี่นะครับ ใช้งานน้อยมากๆนะครับ ขนาดติดแก๊ส LPG ยังใช้งานแค่แสนต้นนะครับ ก็เท่ากับไม่ติดแก๊ส LPG นะครับ ฉะนั้นสมาชิกก็ลองชมดูนะครับ แต่ถ้าใครมีแก๊ส LPG ไว้มันก็ประหยัดดีครับ ยุคนี้ไม่มีอะไรเกิน LPG แล้วครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกตัวเลือกนะครับ โทรเจรจาเลยครับ ขอบคุณครับ